ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่หมอชายองมินศัลยแพทย์ทรวงอกมือหนึ่งของประเทศ ได้กลายมาเป็นผีโคม่ารวม 3 เดือน หลาย ๆ อย่างก็เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ว่าไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่มีอยู่ไม่กี่คนครับ ที่ยังคงจมปลักอยู่กับความแค้น หนึ่งในนั้นก็คือลูกชายของท่านประธานจาง ที่โกรธแค้นหมอเซจินเป็นอย่างมาก ที่เธอไม่ยอมแบ่งทรัพย์สมบัติจากคุณพ่อ ให้กับเขาแม้แต่ชิ้นเดียว เจ้าลูกชายก็เลยใช้แผนการในการจ้างวินมอไซค์คนหนึ่งครับขับรถพุ่งชนหมอชาในร่างหมอโก จนเขาได้รับการกระแทกที่ร่างอย่างจัง จนหมอโกเกิดการสลบไป และหมอชาเองนั้น วิญญาณของเขาครับกระเด็นออกจากร่างในทันที แล้วอย่างที่เรารู้กันดีว่า ถ้าหากว่าวิญญาณของเขาครับออกจากร่างในตอนที่ไม่อยู่ในโรงพยาบาลแล้ว วิญญาณของเขาครับจะเริ่มต้นกระบวนการแตกสลาย ชะตากรรมของคุณหมอที่กลายเป็นผีคนนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป สวัสดีครับ ผมหมอโบ ทุกคนกำลังจะได้ฟัง สรุปในเรื่องซีรีส์เรื่องใหม่จากทางวิวอย่างเรื่อง Ghost Doctor ใน EP ที่ 15 กันแล้วครับ EP รองสุดท้าย ใครที่ยังไม่ดู EP ก่อนหน้า ให้กดกลับไปดูก่อนที่ลิงก์ใต้คลิปสำหรับเพื่อนๆไหนชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ให้กับแอดมินคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ไปฟังกันเลยครับ หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาต่อจากในตอนที่แล้ว หลังจากที่หมอชาในร่างหมอโก ถูกมอไซค์รับจ้างรับของลูกชายท่านประธานจาง ชนเข้าที่ร่างกายเข้าอย่างจัง ระหว่างที่เขากำลังมาออกเดทกับแฟนสาว วิญญาณของหมอชาครับก็กระเด็นออกจากร่างแทบจะในทันที เพื่อเริ่มต้นกระบวนการแตกสลาย คุณหมอเซจินที่เห็นเหตุการณ์เต็มสองลูกตา จึงเข้ามาให้ความช่วยเหลือครับ และเรียกชื่อหมอโกว่าคุณชายองมิน นั่นเลยเป็นการยืนยันอย่างเป็นทางการเลยครับ ว่าหมอเซจินรู้ความลับทั้งหมดของหมอชาแล้ว และหมอชาเองก็ได้ยินเสียงหมอเซจินพูดชื่อตัวเองเหมือนกัน แต่ปัญหาในตอนนี้ครับอยู่ที่ตัวหมอโกที่นอนสลบอยู่ คือถ้าเขาครับยังมีสติอยู่นั้น หมอชาอาจจะไม่อยู่ในสถานการณ์ที่แย่ขนาดนี้ก็ได้ นั่นก็เลยหมายความว่าวิญญาณของหมอชาครับอาจจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน ก่อนที่วิญญาณของเขาจะแตกดับไปจนหมด ในเวทีนั้นครับ คนแรกที่หมอเซจินโทรหาเลยก็คือ คุณหมอโอนั่นเอง ที่กำลังยืนคิดอะไรอยู่เรื่อยเปื่อย ซึ่งพอเธอได้รู้ว่าหมอโกถูกรถชนเข้าอย่างจังนั้น หมอโอครับก็รีบออกมาพร้อมกับรถฉุกเฉิน ซึ่งเต้นั้นก็แอบตามหมอโอมาแบบติดๆเพราะความเป็นห่วงหมอชากับหมอโกครับ ซึ่งเมื่อพวกเขาได้มาถึงเนี่ยหมอโอพยายามจะเข้าไปดูอาการของหมอโก เพราะไม่สามารถมองเห็นวิญญาณของหมอชาได้ ในขณะที่เต้ครับก็มองเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง ว่าหมอชานั้นกำลังจะแตกดับในอีกไม่ช้า เขาในตอนนั้นครับก็ไม่รอช้าสิ เต้ได้เข้าไปสิงร่างเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเพื่อแบกร่างของหมอโก มาวางทับลงไปที่วิญญาณของหมอชาครับ จนทั้งคู่นั้นรวมร่างซึ่งกันและกันอีกครั้ง ช่วยชีวิตของหมอชาได้อย่างหวุดหวิดก่อนที่เขาจะได้สติกลับคืนมาด้วยความงงงวย แต่ด้วยความเป็นห่วงของหมอเซจินครับ ยังไงเธอก็ขอส่งตัวหมอชาในร่างหมอโก กลับไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลอีกรอบก่อนแล้วกัน ซึ่งผลทุกอย่างที่ออกมาก็ปกติดีครับ มีเพียงแค่แผลฟกช้ำที่มือข้างขวาของหมอโกเท่านั้น เช้าวันต่อมาครับก็เลยค่อนข้างเป็นเช้าที่สดใสของหมอเซจินมากๆ เพราะในตอนนี้ครับทั้งตัวหมอชาและก็หมอเซจินเองนั้น ต่างก็รู้ความลับเรื่องวิญญาณของตัวเองเป็นที่เรียบร้อย นั่นก็เลยเท่ากับว่าทั้งคู่สามารถพูดคุยกันได้โดยตรงโดยผ่านตัวกลางก็คือหมอโก และถ้าพูดถึงหมอโกในตอนเช้านี้เนี่ยเขาค่อนข้างโกรธหมอชาเป็นอย่างมาก ที่เพิ่งเอาร่างกายอันแสนบอบบางของเขาไปรับแผลที่แขนมาหนึ่งจุด ซึ่งหมอชาก็ทำได้เพียงแค่ขอโทษครับ เพราะมันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆและยิ่งไปกว่านั้น หมอชาในเช้าวันนี้ได้เข้ามาขอยืมร่างหมอโก เพื่อพูดคุยกับหมอเซจินหน่อย หลังจากที่เขาได้ปิดบังความลับตัวเองมานาน ในที่สุดครับจะได้พูดกับเธอในฐานะของตัวเองสักที ซึ่งหมอโกครับก็ยอมแต่โดยดีครับ เรียกได้ว่าภายในวันนั้น คุณหมอเซจินดูสดใสและมีความสุขที่สุด ตลอดระยะเวลา 3 เดือนที่ผ่านมา ที่หมอชานอนเป็นผักเลยก็ว่าได้ครับ ทั้งคู่นั้นหวานสวีทวีดวิวโดยไม่สนว่าใครจะนินทาว่าร้ายเลยก็ว่าได้ทว่ามีอยู่คนหนึ่งสิครับที่ไม่ค่อยปลื้มกับภาพที่เห็นสักเท่าไหร่ คุณหมอโอนั่นเอง ที่เธอก็แอบน้อยใจอยู่ไม่น้อย ที่หมอเซจินเอาเวลาว่างของหมอโกครับว่าที่แฟนตัวเองเนี่ยไปใช้กับหมอเซจินจนเกือบหมดทั้งวัน หมอโอก็เลยเดินตรงดิ่งเพื่อพูดคุยกับหมอเซจินตรงๆเลยครับว่า เพื่อตกลงเวลาในการใช้ร่างหมอโก ซึ่งหมอเซจินครับก็เลยขอต่อรองใช้ร่างครับ เป็นเวลา 3 ช่วงเวลาเช้าเที่ยงเย็น ครั้งละ 1 ชั่วโมงได้เป้า ซึ่งนั่นก็เป็นข้อเสนอที่หมอโอค่อนข้างพอใจเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าตอนนี้ครับหมอโกได้กลายเป็นพ่อหนุ่มเนื้อหอมไส้นั้นไป ในขณะที่ทางฝั่งของรองฮันในตอนนี้ก็ค่อนข้างเครียดหนักเป็นอย่างมาก หลังจากที่เขาเพิ่งโดนคุณปู่สั่งการมาว่า ให้เร่งการผ่าตัดหมอชาให้ได้เร็วที่สุด เพราะบุคลากรการแพทย์ที่เก่งกาจคนหนึ่งหายไปเนี่ย มันค่อนข้างส่งผลเสียต่อโรงพยาบาลเป็นอย่างมากเลยครับ ซึ่งถ้าพูดกันตามตรง รองฮันก็อยากเร่งการผ่าตัดในครั้งนี้นั่นแหละ เพื่อที่ว่าตัวเองครับจะได้ใช้หมออันในการฆ่าหมอชาทิ้งๆไปซะ แต่ในตอนนี้เนี่ยยังไงก็ทำแบบนั้นไม่ได้ครับ เพราะว่าอาการปอดอักเสบของหมอชาเพิ่งจะดีขึ้นได้ไม่กี่วัน ยังไงก็คงต้องรอให้อาการติดเชื้อนั้นหายไปเสียก่อน ส่วนทางฝั่งของฮุนกิวในตอนนี้ครับ หลังจากที่หมอชาได้ให้สัญญากับฮวังไป ว่าจะรักษาเขาให้ตื่นให้ได้ ดูเหมือนว่าในตอนนี้ความหวังที่ว่าครับ มีแววว่าจะเป็นความจริงเข้าแล้ว เพราะว่าหมอชาครับเพิ่งจะเจอสาเหตุที่ทำให้ฮุนกิวไม่ฟื้นตื่นขึ้นมาจากโคม่า สาเหตุมันเป็นเพราะว่ามันมีน้ำในโพรงสมองของเขาครับ มีเยอะมากจนเกินไปและกดการรับรู้ และไม่สามารถระบายออกได้ตามปกติ การรักษาก็เลยจะเป็นการทำชั้นครับ ซึ่งมันคือการเชื่อมต่อท่อระหว่างโพรงสมองกับกระเพาะอาหาร เพื่อที่จะระบายน้ำไขสันหลังลงในนั้น และหลังจากความดันในสมองลดน้อยลงแล้ว มีความเป็นไปได้สูงมากๆครับ ที่คนไข้จะตื่นขึ้นมาจากอาการโคม่าเสียที แต่ติดปัญหาอยู่ตรงที่ว่าวิญญาณของเจ้าตัวเองสิครับ ดูไม่ได้ดีใจกับหนทางที่ว่านั้นเลย หลังจากที่เขาเพิ่งเห็นคุณพ่อกับคุณแม่ครับเพิ่งมาเยี่ยม เพื่อถ่ายคลิปวิดีโอลงสื่อโซเชียลว่าพวกเขาครับเป็นห่วงฮุนกิวมากแค่ไหนทว่าทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่การแสดงละครของพ่อแม่เท่านั้น เพื่อบอกกับประชาชนครับว่าเขาสงสารลูกชายของตัวเอง แต่ที่ไหนได้ พวกเขาสมเพชลูกชายตัวเองมากขนาดไหน ที่อาการป่วยที่ว่าครับอาจจะส่งผลเสียต่อคะแนนหาเสียงของคนเป็นพ่อให้ออกมาไม่ดีสักเท่าไหร่ฮุนกิวในตอนนี้ครับก็ยิ่งน้อยใจเข้าไปใหญ่ถึงขั้นที่ว่าเขาไม่อยากจะตื่นขึ้นมาลืมตาบนโลกนี้อีกครั้งเลยก็ว่าได้ซึ่งก็มาได้หมอชานี่แหละครับที่คอยมาพูดปลอบใจฮุนกิวให้ใจชื้นขึ้นยอมรับการผ่าตัดที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้าอย่างน้อยๆครับก็ทำเพื่ออิมโบมีที่เขาเคยให้สัญญาว่าจะตื่นขึ้นมาคุยกับเธอทำความรู้จักกับเธอในชีวิตจริงให้ได้ก่อนที่ภาพครับจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของเตสกันบ้างที่ในตอนนี้ได้เข้าสิงป้าแม่บ้านประจำโรงพยาบาลเพื่อเดินทางรับมาทำผมที่ร้านของคุณแม่หมอโอและที่เตสมาในวันนี้ครับเอาจริงไม่ได้มีจุดประสงค์ในการทำผมหรอกเขามาที่นี่เพื่อพูดคุยเตือนสติคุณแม่ที่เพิ่งไล่หมอโอครับออกจากบ้านไปเพียงเพราะเธออยากเรียนต่อศัลยกรรมทรวงอกและหัวใจคำพูดเหล่านั้นจากปากของแม่บ้านครับมันทำให้คุณแม่ได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่คุ้นเคยแปลกๆยังไงบอกไม่ถูกเหมือนกับว่าคุณพ่อมาพูดคุยกับเธอตรงหน้าเลยก็ว่าได้มันก็เลยเริ่มจะเปลี่ยนความคิดของคุณแม่ของหมอโอไปอย่างสิ้นเชิงและเริ่มจะเข้าใจในการตัดสินใจครั้งนี้ของลูกสาวมากขึ้นครับซึ่งถ้าพูดกันตามตรงหลายๆอย่างในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีทีท่าที่ดีขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะครับแต่ในความจริงนั้นยังมีอุปสรรคครับที่แต่ละคนจะต้องฝ่าฟันกันอีกมากหนึ่งในนั้นเลยก็คือตัวหมอชาเองนั่นแหละเพราะว่าในเช้าวันต่อมาครับคุณหมอเซจินเพิ่งจะได้เห็นผลวิเคราะห์เสมหะของหมอชาที่บ่งบอกถึงความเปลี่ยนแปลงของภาวะปอดติดเชื้อของเขาคือผลมันนั้นออกมาทางด้านที่ว่าแทนที่อาการติดเชื้อของหมอชาครับจะดีขึ้นตามลำดับในตอนนี้มันกลับแย่ลงอีกแล้วสิครับซึ่งเท่านั้นยังไม่พอจากผลเอ็กซเรย์ทางคอมพิวเตอร์ครับยังบอกอีกว่าเส้นเลือดเส้นหนึ่งที่ไปเลี้ยงสมองที่จะมีผลต่อการรับรู้สติในตอนนี้ครับมันกลับมาตีบอีกครั้งแล้วซึ่งนั่นก็เลยหมายความว่าหมอชาครับจะต้องได้รับการผ่าตัดเส้นเลือดให้ได้เร็วที่สุดไม่งั้นเขาอาจจะต้องนอนเป็นผักแบบนี้ตลอดไปแต่ก็ต้องมาชั่งน้ำหนักกับอาการปอดติดเชื้อที่รุนแรงมากๆของเขาด้วยนะครับเลยต้องเกิดเป็นการประชุมใหม่ครั้งใหญ่ของบรรดาบอร์ดหัวใจทรวงอกที่นำโดยหมอโกคนดีคนเดิมครับเขาได้บอกถึงปัญหาทั้งหมดของหมอชาให้กับทุกคนได้ฟังว่ามันจะมีหนทางไหนในการช่วยชีวิตหมอชาได้บ้างอาจารย์หลายๆท่านครับก็ถึงกับจนปัญญากับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ไม่ใช่กับตัวหัวหน้าบันที่เขารับพอจะมีทางเลือกหนึ่งที่ดูน่าจะปลอดภัยที่สุดสำหรับหมอชามันคือการทำบายพาสครับที่จะช่วยให้สมองของหมอชามีเลือดกลับมาไหลเวียนอีกครั้งตามปกติแถมวิธีการบายพาสที่ว่านี้นั้นยังสามารถทำได้ครับในภาวะคนไข้ที่มีอาการติดเชื้อในปอดอย่างหนักด้วยถ้าหากว่าการผ่าตัดในครั้งนี้สามารถทำเสร็จสมบูรณ์ไปได้ด้วยดีมันมีโอกาสค่อนข้างสูงมากๆครับที่หมอชาจะตื่นขึ้นมาจากอาการโคม่าได้สำเร็จแต่ก็ใช่ว่าวิธีบายพาสนี้จะมีข้อดีอยู่อย่างเดียวนะครับมันมีผลแทรกซ้อนเลยก็คือหมอชาจะต้องใส่ท่อค้างไว้ที่คอเพื่อหายใจไปตลอดชีวิตแล้วเขาอาจจะมีอาการอ่อนแรงที่แขนทั้งสองข้างก็เป็นได้ที่มีความเป็นไปได้สูงครับว่าหมอชาอาจจะไม่สามารถทำการผ่าตัดที่ซับซ้อนอะไรได้อีกและที่วิธีการบายพาสแบบนี้มันมีผลเสียเยอะก็เป็นเพราะว่า มันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ตัวเส้นเลือดที่ตีบตันโดยตรงครับ ซึ่งถ้าจะให้หมอชากลับมาเป็นคนเดิมที่สุขภาพดีได้นั้น จะต้องใช้วิธีการผ่าตัดเส้นเลือด innominate เท่านั้น แต่วิธีการนี้เนี่ย คนไข้ที่มีอาการติดเชื้ออยู่ ไม่ควรจะทำเป็นอย่างยิ่งครับ ถ้าหมอผ่าตัดไม่มี skill การผ่าตัดที่เทพจริง ๆ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าการตัดสินใจในการผ่าตัดครั้งนี้ ไม่ใช่อะไรที่ง่ายเลยครับ และพวกเขาจะต้องตัดสินใจให้เร็วแล้วด้วย เพราะเวลาของหมอชาเหลืออีกไม่มากแล้วครับ ซึ่งถ้าพูดกันตามตรงตามหลักของแพทย์ หมอชาครับเห็นด้วยกับวิธีบายพาสของหัวหน้าบันเป็นอย่างมากเลย มันค่อนข้างการันตีครับว่าหมอชาจะฟื้นตื่นขึ้นมาแน่ๆ และหมอเซจินก็เห็นด้วยกับหมอชาจริงๆ คือเธอไม่ได้หวังอะไรมากครับ แค่แฟนของเธอนั้นไม่ตายก็พอแล้ว แต่ไม่ใช่กับหมอโกนะสิ ที่ say no อย่างหนักเลยก็ว่าได้ ไม่เอาวิธีบายพาสโดยเด็ดขาด คือเขามองว่าอุตส่าห์ฝ่าฟันอะไรกันมาตั้งเยอะ จะมายอมแพ้ง่ายๆ กลายเป็นคนพิการแบบนั้นเนี่ย หมอโกไม่โอเคอย่างแรงครับ ยังไงเขาก็คิดว่าการผ่าตัดเส้นเลือด innominate เท่านั้น ที่เป็นทางออกเดียวของหมอชาครับ หมอโกในตอนนี้ก็เลยได้ใช้เส้นสายทั้งหมดที่เขามี ในการติดต่อกับหมอเก่งๆทั่วประเทศมากมาย แต่ก็ยังคงไร้ซึ่งความหวังนะสิ เพราะว่าการผ่าตัดหมอชาที่มีภาวะแทรกซ้อนมากถึงขนาดนี้ แถมเป็นการผ่าตัดคุณหมอชื่อดังเนี่ย ถ้าผลปรากฏว่าหมอชาเกิดตายขึ้นมาหรือไม่ตื่นเนี่ย ชื่อเสียงของคนผ่าตัดครับได้ยับเยินแน่ ก็เลยไม่มีคุณหมอท่านไหนครับกล้ารับเคสนี้เลย มันก็เลยยิ่งทำให้หมอโกเครียดหนักเข้าไปอีก จะให้ใครมาผ่าตัดดีล่ะ ถ้าไม่ใช่เจ้าตัวเองนั่นแหละที่เป็นคนผ่า แต่อย่าลืมนะครับว่าการสั่นไหวของวิญญาณ มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา และถ้าเกิดขึ้นมาตอนผ่าตัดแล้วล่ะก็ ผลลัพธ์ครับอาจจะออกมาไม่สวยก็เป็นได้ ซึ่งทางรองฮันก็รู้ถึงปัญหาตรงนี้ของหมอโกและก็หมอชาดี รองฮันค่อนข้างสบายใจเป็นอย่างมากสิครับ ที่พวกนั้นหาคนมาผ่าตัดให้กับหมอชาไม่ได้ งานนี้โอกาสรอดของหมอชาก็เลยเรียกได้ว่าค่อนข้างต่ำเลยทีเดียว ถ้าพวกเขาไม่ทำบายพาสซึ่งในช่วงที่หมอโกกำลังจมปักอยู่กับความเครียดอยู่นั้นอยู่ๆครับความคิดหนึ่งของเขาก็ผุดขึ้นมาในหัว คือหมอโกในตอนนั้นเนี่ยได้โทรกลับไปหาหมออันครับ ที่ตอนนี้กำลังเล่นเกมอยู่ในร้านเกมอย่างสนุกสนาน เพื่อขอพบกับหมออันเป็นการส่วนตัว ก่อนที่หลังจากนั้นไม่นาน หมออันครับที่รู้แผนการทั้งหมดของหมอโกแล้ว ก็เลยเดินทางไปพบกับรองฮันเป็นการส่วนตัวอีกแหละเพื่อบอกกับเขาครับว่ามันถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องกลับมาทำงานอีกครั้ง คือหมออันครับอยากจะลงมาเล่นในเกมสกปรกที่ว่านี้อีกครั้ง มือที่เปื้อนเลือดของเขาไปแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยยังไงมันก็ล้างไม่ออก หมออันก็เลยคิดว่าจะขอมือเปื้อนเลือดอีกสักครั้งจะเป็นไรไป ครั้งสุดท้ายแล้วทว่ารองฮันต้องให้สัญญากับเขาก่อนนะครับว่าจะมอบตำแหน่งศาสตราจารย์ให้กับหมออัน หลังจากที่แผนการนี้สำเร็จไปแล้ว ซึ่งรองฮันก็ยอมตกลงกับหมออันแต่โดยดีครับ พร้อมกับบีบแผนการทั้งหมดให้กับเขาได้ฟัง ในการฆ่าหมอชาในห้องผ่าตัด จนกระทั่งการผ่าตัดหมอชาในวันนั้นเนี่ยก็เริ่มต้นขึ้นมาอย่างเป็นทางการครับ เรียกได้ว่าภายในวันนั้นเนี่ยได้มีการเรียนเชิญแพทย์หัวใจและทรวงอกทุกคน มาเข้าร่วมรับชมการผ่าตัดในครั้งนี้ด้วย ที่มีเดิมพันสูงมากๆครับ แน่นอนว่ารองฮันคือหนึ่งในนั้น โดยมี surgeon มือหนึ่งครับคือหมออัน และผู้ช่วยคือหมอโกซึงทัก ทุกคนในห้องเนี่ยไม่ได้แปลกใจอะไรกับการวางแผนผ่าตัดในครั้งนี้หรอก แต่มาเอะใจตรงที่ว่า หมอโกครับขอสลับขึ้นเป็น surgeon มือหนึ่งแทนและเปลี่ยนให้หมออันเป็นผู้ช่วยครับและอีกอย่างเลยก็คือการผ่าตัดในครั้งนี้ไม่ใช่การทำบายพาสแต่อย่างใดมันคือการผ่าตัดเส้นเลือด innominate ครับที่มีเดิมพันที่สูงมากๆทีนี้แหละครับชะตากรรมของคุณหมอที่กลายเป็นผีคนนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปเขาจะสามารถรอดจากแผนการร้ายของหมออันในห้องผ่าตัดไปได้หรือเปล่าเราจะต้องไปติดตามชมกันต่อครับใน Ghost Doctor EP ต่อไปเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ทีนี้มาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้างครับหลังจากเรื่องราวใน EP นี้ได้จบไปประเด็นที่น่าสนใจที่สุดก็คงไม่พ้นเรื่องของการผ่าตัดหมอชาแน่ๆที่มีเดิมพันค่อนข้างสูงคือหมอโกครับพยายามจะทำทุกอย่างเพื่อให้หมอชาได้ตื่นขึ้นมาครับอยู่ในสภาพเดิมให้ได้มากที่สุดแต่นั่นก็แลกกับการที่ว่ามันมีความเสี่ยงมากๆครับไม่ว่าจะเป็นวิธีที่ใช้ในการผ่าตัดเป็นการผ่าเส้นเลือด innominate ภาวะปอดติดเชื้อที่กำลังรุนแรงเป็นอย่างมากภาวะเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมองที่ตีบตันนี่ยังไม่รวมถึงความเสี่ยงครับที่หมออันมาเข้าร่วมการผ่าตัดในครั้งนี้อีกด้วยที่ถึงแม้ว่าหมออันจะเป็นเพียงแค่มือสองเองก็ตามแค่หมออันครับแอบจิ้มเข้าไปเส้นเลือดสักที่หนึ่งของหัวใจหมอชาให้มันฉีกขาดเดียหมอชาก็สามารถตายแบบง่ายๆเลยครับและที่สำคัญที่สุดครับภาวะการสั่นไหวของวิญญาณหมอชาในร่างของหมอโกนะสิที่อาจจะประสบพบเจอเมื่อไหร่ก็ได้ระหว่างการผ่าตัดอันนี้ครับเรียกได้ว่าสุ่มเสี่ยงที่สุดในการผ่าตัดครั้งนี้เลยก็ว่าได้เพราะถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นในขั้นตอนที่สำคัญของการผ่าตัดแล้วก็มันไม่ง่ายเลยครับที่จะทำมันได้สำเร็จเป็นไปได้ไหมครับว่าหมอชาอาจจะต้องกลายเป็นผีโคม่าแบบนี้ไปตลอดชีวิตที่จะอยู่เป็นเพื่อนเตสแล้วก็หมอโกไปจนแก่เฒ่าหรือว่าการผ่าตัดในครั้งนี้เนี่ยจะทำให้หมอชาครับกลับมาเป็นปกติได้เราจะต้องไปหาคำตอบกันต่อแล้วแหละใน Go Doctor EP ต่อไป EP ที่ 16 ครับ EP สุดท้ายกันแล้วที่ใครรอฟังสรุปในเรื่องจากทางช่องของเราอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคลิปใหม่ๆมาลงเพื่อนๆจะได้รับชมก่อนใครเป็นคนแรกเลยสำหรับเพื่อนคนไหนชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กับพวกเราทีมงานคนละ1ไลค์มันจะเป็นกำลังใจมหาศาลให้กับพวกเราทุกๆคนเป็นอย่างมากเลยครับในการทำสรุปในเรื่อง EP สุดท้ายออกมาให้เร็วที่สุดให้กับเพื่อนๆได้รับชมยังไงก็ฝากกันด้วยแหละสำหรับวันนี้ครับก็หมดเวลาลงแล้วกระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ